เดี๋ยววันนี้จะพาพี่เผือกกลับถิ่นเก่าหน่อย จะไป survey ย่านธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
จุดเริ่มต้นของทุกอย่างเขาเรียกว่าตึกกิจดึกดื่นเที่ยงคืนบางทีก็ลุกมาแจวบ้าง แจวยันพัดลมแจวที่มันขอเชิญพัดลมลุกขึ้นมัน นี่เมื่อก่อนร้านน้องท่าพระจันทร์อยู่นี่
โอ้ยนี่ยังอยู่นี่ไง
อ้าวเฮ้ย เมื่อก่อนศิลปินก็ต้องมาเปิดอัลบั้มวางขายแบบวันแรกเงี้ยก็ต้องตะเวนตามร้านดังๆก็จะมีร้านนี้ด้วย
มีร้านนี้ติด top ได้ปะคะ เหมือนเดิมไหม ขอชิม
ความทรงจำมันย้อนมา
ร้องไห้
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาพี่เผือกกลับถิ่นเก่าหน่อย จะไป survey ย่านธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
แล้วไม่เลือกท่าพระจันทร์
คิดว่าน่าจะมีความทรงจำอะไรกับทางท่าพระจันทร์มากกว่า
ไม่หรอกรังสิตมันขับไกล
เพราะว่าแขกเทปบ่ายจะอยู่แถวนี้
พวกนี้มันรู้มาก
สมัยมหาลัยพี่เผือกโดดเด่นด้านอะไร
โดดเด่นทุกด้าน
โคตรเก่งอะ
ทุกด้านไม่มีด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะไปเลยไหม
ไปเลยได้
นี่อยู่ไหนเนี่ย
ลานจอดรถราชนาวี
ไม่เคยมาเลยอะ
กี่ปีแล้วพี่เผือกจบมากี่ปีแล้ว
รหัส43จบปีอะไร43 44 45 46ประมาณ46
จบ47หรอ
47แถวนั้นน่ะ
โอ้แล้วตอนนี้68
หูอะไรหูอะไรเดี๋ยวก็สาวให้หู
แล้วตอนนี้68ไง
ไม่รู้
ประมาณ21 20อ่ะเพิ่ง20แล้วรุ่นพี่เผือกมีใครที่แบบทำงานวงการบันเทิงบ้างนอกจากแก๊ง
กู รุ่นเดียวกันเลยนะที่อยู่คณะนะ
ค่ะ
นินา
อ่ะพี่นีน่า
นี่เพื่อนกันเลย
หรอ
อยู่รุ่นเดียวกันรุ่นที่ทันกันอยู่ในแวดวงวงการบันเทิงมีแต่วงการภาคบอลคุณธีรยุทธ์บันหนองสาพี่ฟลุก
เอ้ยเหมือนเคยได้ยินใครพี่โค้ดพูดถึงหรือใครพูดถึง
คุณธีรยุทธ์บันหนองสาเคยจะเอามาภาคไอ้นี่
โชว์เกม
ภาคโชว์เกม
แล้วมีใครอีกไหมคะ
น้าจ๋าไงน้าจ๋าพิมพ์ละตา
อ๋อนึกออกแล้วนึก
พี่จ๊ะจ๋า นึกออกจริงปะเนี่ย
หนูนึกชื่อแฟนเขาอยู่
พี่จิ๊บ
ใช่
จ๊ะจ๋าแฟนพี่จิ๊บอ่ะ
บอกแฟนพี่จิ๊บปุ๊บนึกออกเลย
พี่จิ๊บอะไรพี่จิ๊บรอดอรู้จักไหมทันไหม อ่ะไม่รู้จักทำไม
แต่เคยได้ยิน
พี่จิ๊บรอดอไง
ใช่รอดอเด็กไทยหัวเกียร์อะไรมันไม่ใช่เนาะ
รอดอเด็กไทยผมเกรียน ไปเรียนก็เกาะรถเมล์
ใช่ถูกต้อง
ใช่เหรอ
จะให้กูตอบว่าไม่รอดอคืออ๋อนั่นแหละอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ คือเคยได้ยินเพลงกันนี้แว่วๆแต่ไม่รู้ว่าใช่อันเดียวกันหรือเปล่าอันนี้เหรอ
ใช่แล้วใช่อันนี้แหละอันนี้แหละ ทำไมเคยได้ยินน่ะ
ไม่รู้
เนี่ยเจมันเกิดมันเป็นคนจริงๆมัน
หนูว่าจะเป็นคนแก่ก็ได้
มันเป็นคนแก่แต่มันโกงอายุตอนเนี้ย
ในร่างเด็กซึ่งหนูไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบเปิดฟังเพลงเก่าเลย ไม่มี
เก่าไป คือพี่จิ๊บรอดอก็ถือว่าเก่าสำหรับรุ่นกูเหมือนกันแล้วเพราะพวกกูเด็กๆนะถ้าพี่จิ๊บรอดออ่ะ
เอาตอนนั้นพี่เผือกอายุเท่าไหร่ อุ้ยเหรอ เด็กเลยเหรอ
เด็กเลยล่ะฟังย้อนหลังกันเหมือนกันค่ะ กูไม่ได้ฟังพี่จิ๊บสดๆเท่าไหร่หรอกรอดออ่ะ
แต่หนูเคยได้ยินจริงๆอ่ะหนูต้องไปถามแม่ว่า
เอานี่แหละ เอ้ยนี่มันใกล้แล้วนี่มัน
ใช่ใช่แล้วพี่เผือกว่าไปไม่เป็น <laughs> หนูเลยก็ว่านี่เดียวเองนะแต่
จะเห็นว่ามันจะมีขายพระเครื่องเห็นปะตรงฟุตบาทอ่ะแล้วมันจะมีทำฟันด้วย
เนี่ยท่าช้าง อ่า ภาพจำของเส้นนี้ของหนูคือทำฟันปลอมที่เป็นรถเข็น
ใครจะมานั่งทำฟันข้างถนนเนี่ย
เออหนูอยากรู้ว่าสมัยพี่เผือกเรียนอะไรมีปะเคยเห็นปะมีคนมาทำปะ
มี มันไม่เห็นมีใครมานั่งทำนะ
คือหนูสงสัยมากจะชอบมีแบบคุณลุงคุณป้าที่เอารถเข็นหนึ่งอันแล้วติดป้ายว่ารับทำฟันปลอมแล้วหนูแบบแล้วเขาทำตรงไหน
ใช่ ตรงนี้แหละ
<laughs> ข้างถนนเนี่ยนะ
ไม่รู้เมื่อก่อนนะมันจะมีร้านวิดีโอร้านหนึ่งอยู่แถวเนี้ยชื่อร้านเฟรมทั่วฟ้าเมืองไทยต้องมาเช่าวิดีโอที่เนี่ยเพราะมันจะมีหนังหายากมันจะมีหนังนอกกระแส
แต่เขาทำเป็นเช่าหนังอย่างเดียวใช่ไหมคะ
เขาทำ เช่าหนังอย่างเดียวเช่ามีเช่าเนื้อเช่ากระดูกเอาอะไรจะให้เล่นอะไร
ถือว่ามีแบบล้างฟิล์มล้างอะไร
ไม่เช่าหนังร้านวิดีโอเลยชื่อเฟรมวิดีโอปิดไปแล้วมั้งแล้วก็จะมี
จัน
ร้านน้องท่าพระจันทร์เคยได้ยินไหม
น้องท่าพระจันทร์เคย
ร้านน้องท่าพระจันทร์เมื่อก่อนเวลาออกเทปออกอัลบั้มต้องมาเปิดตัวที่ร้านน้องท่าพระจันทร์
อ๋อแต่เหมือนเคยเห็นเขาขายแผ่นเสียงปัจจุบัน
นั่นนะร้านน้องท่าพระจันทร์
อ่ะขายแผ่นเคยเห็นขายแผ่นเสียงที่ช่างชุย
นี่ เอาเหรอเขาไม่เปิดเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันยังอยู่ไหมนะ
เพราะถ้าเจนทันจิ๊บรอดอแต่ไม่ทันร้านน้องท่าพระจันทร์มีปัญหาแล้วตอนเนี้ย ไปได้จิ๊บรอดอจากไหนแล้วตอนเนี้ย
แต่ตอนเด็กๆหนูไม่ค่อยได้ออกจากบ้านนะแต่หนูก็งงกันว่าจิมรอดอหนูมาจากไหนเขาเคยประกอบหนังไหม
ไอ้นี่น่าคิด
ถ้าเคยประกอบหนังก็
ไม่แน่
เป็นไปได้เพลงประกอบเขาชนไก่
นะมาเรียน ใช่ไหมใช่เหรอเขาชนไก่นี่เพื่อนกำกับนะ
เนี่ย เพลงประกอบเขาชนไก่
นี่คือหนังของเพื่อน กูค่ะ
รุ่นเดียวกัน
ที่ทำก็กกาวมาเนี่ยค่ะแล้ว
พี่นีน่าแก๊งเนี้ยเหรอ
ไอ้ผู้กำกับก็จะเป็นเพื่อนกันสองคนชื่อไอ้อู๊ดกับไอ้เต้กำกับด้วยกันแล้วเขาชนไก่คือเรื่องที่ถัดมาจากกากกาว
อืม แล้วปัจจุบันเขายังทำอยู่ไหมคะ
ทำกลับไปทำโฆษณากันทั้งคู่
แล้วเขามีเรียกใช้เราบ้างไหม ยังไงดีเพื่อนเราเอาไงดี
ยังไม่เค
ตั้งแต่จบมา20 ปี
ยกำกับกูเลยไอ้สองคนนี้
ปกติพี่เผือกเข้าทางนี้ไหม
ใช่ปกติจะเข้าทางนี้นี่ก็จะเป็นพระของคณะนี่เป็นพระที่อยู่ตรงอินิติอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรนะไม่เคยรู้เลยไม่เคยขึ้นไปดู
แล้ว โอ้ตั้งแต่เรียนมาไหม
ตั้งแต่เรียนไม่เคยขึ้นไปดู
แล้วจบมาเนี่ยสมัยเรียนคือขับรถมาจอดไหมคะพี่เผือกขับรถมาเรียนไหม
ขับ มาแต่เข้ามาจอดไม่ได้มันไม่ค่อยมีที่
ส่วนใหญ่เราจะให้อาจารย์
ใช่หลุดเข้ามายากกว่าจะหลุดเข้ามาได้เนี่ย
ใช่ไหม อ้าวแล้วไปจอดตรงไหนอ่ะ
จอดนู่นท่าพระอาทิตย์แถวข้าวสารแถวบางลำพูแถวนั้น
โอ้แล้วก็เดิน
นั่งตุ๊กต่อมา
อ้าวแล้วอย่างนี้ต้องแบบว่า รวมนัดรวมกันกับเพื่อนหลายๆคนไหมเพื่อนั่งตุกๆคันหนึ่ง
ถ้าเจอใครก็มาพร้อมกันแต่ส่วนใหญ่มันไม่ได้นัดหรอกก็แยกกันมามีแรงหน่อยก็เดินนะถ้าไม่ตุกๆอ่ะจอดพระอาทิตย์เนี่ยถ้าโชคดีก็คือตลอดเส้นพระอาทิตย์เนี่ยจอดข้างถนนเนี่ย
อ่ะตอนนั้นจอดได้
ถ้ามาแล้วโชคดีมีล็อกก็ได้ถ้าไม่งั้นมันต้องเลยต่อไปโค้งป้อมพระสุเมรุอ่ะแล้วเลยต่อไปจะมีปั๊มเล็กๆอยู่ซ้ายมือที่เราเคยไปจอดพักรถกัน
ตอกไก่แจ้อะไรสักอย่างแถวๆนั้นใช่ไหมโซนๆนั้น
คงแถวๆนั้นใช่ใช่ใช่
อ๋อก็จอดโอ้โหตั้งแต่ตรงนั้นมาเลยเหรอ
จอด ไกลชิบหาย ไกลชิบหายเพราะตรงนี้จอดไม่ได้หนามหลวงจอดไม่ได้
อ่ะสนามหลวงตอนนั้นจอดไม่ได้
เข้าข้างในก็ไม่ได้ไม่ได้เลย
ก็ต้องไปจอดรอบนอกแล้วก็เดินมาเรียน
นู่นแหละต้องไปหารอบนอกกันพวกแล้วก็40 บาทเอาล่ะเราลงมาจากรถแล้วตรงนี้ก็คือเรียกว่าหอเล็กมีหอเล็ก เนี่ย หอเล็กกับหอใหญ่
หอเล็ก วัดจากอะไรเขาเรียกหอเล็กหอใหญ่คือ
หอ ขนาด
ขนาดหออ๋อเหมือนหอประชุม
หอประชุม
อันนี้คือขนาดเล็ก
เมื่อก่อนมีโชว์มีพวกคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
ก็จะเล่
Modern Dog Modern Dog
นที่นี่มาโชว์
Modern Dog ที่เล่นเป็นอะคูสติกอะ The Very Common of Modern Dog ที่แบบโอ้โหคลาสสิกเลยเล่นที่นี่หอเล็ก
เขามาโชว์ที่นี่เหรอคะ
และกูไม่ได้มาเพื่อนมาครบเลย
แล้วเราไปไหนตอนนั้น
ติดอะไรสักอย่าง
ติดหอ
ติดหอ
ไป survey รอบท่าพระจันทร์ก่อน
ไปไหนเดี๋ยวไปท่าพระจันทร์อ่ะไปดูว่า
ไปดูร้านที่เคยกินแล้วก็แบบเส้นทางที่เดินมามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูโรงอาหาร
โอเค ถ้าเมื่อก่อนเดินออกต้องเดินทางนี้
ได้พาเลย
ไปเส้น
ทางเดิน
เรื่องราวหลายๆอย่างที่
มหาลัยต้องมีโต๊ะนั่งประจำ
ถูกจารึกในประวัติศาสตร์ของคณะก็จะเกิดขึ้นข้างหน้าตรงนี้
ในแง่ดีหรือไม่ดี
ใช่ หลายแง่ ในความดีก็จะมีความเลวอยู่ในนั้น
แต่สมัยนั้นเราทำแล้วคิดว่ามันดีแหละ
เราคิดว่ามันดีแหละนี่เรากำลังจะผ่านจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเขาเรียกว่าตึกกิจ
กิจกรรมนักศึกษา เรียกย่อๆตึกกิจ
สกิด
<laughs> นั่งอย่างนี้กัน
ใช่
ทั้งวัน
ไปอย่างเงี้ย รับน้องแรกพบคณะ JC Night หลายๆอย่างจะคือใต้ตึกนี้
อ๋อก็คือเล่นกิจกรรมกันตรงนี้เลย
ใช่นี่
เออ
พวกรุ่นพี่ส่วนใหญ่จะนั่งแอคกันแถวๆนี้แหละ
ไอ้เหรอไอ้เหรออันยังไงนั่งยังไงสมัยก่อน
ใช่ ไอ้ไม้หินนี่ตัวเดิมตัวเดิมเลยมันดูความสึกดิ
เพราะมันติดกับ
ใช่มันคงรื้อยากมั้ง
พื้นเลยอ่ะมันเอาไม่ออก
นี่มันต้องนั่งก็ออกไง
อ่ะนั่งอ้ายนั่งออก
เพราะแล้วว่ามันคนมันก็จะผ่านไปผ่านมา
ต้องนั่งอย่างนี้แล้วก็คุยกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ แล้วก็กิจกรรมตรงนี้ก็คือยาวๆไปเนี่ยยาวๆไปนั่งกันกูก็ออกมาโชว์เวลานั่งกำไมค์ออกมายืน
อ๋อเหรอเราเป็นรุ่นพี่ <laughs> เราออกมาโชว์อย่างนี้เหรอ
entertain น้องๆแจวมาแจวจ้ำจึกอะไรไปแล้วแต่เรื่องตรงนี้นี่แบบดึกดื่นเที่ยงคืนก็ยังอยู่กันบางทีงานคณะนะ
เหมือนแบบ ทำกิจกรรมอะไรกัน
ฉายหนังสั้นดูกัน
ดึกดื่นเที่ยงคืนเราก็ยังเต้น
ดึกดื่นเที่ยงคืนบางทีก็ลุกมาแจวบ้าง แจวยันพัดลมแจวที่มันขอเชิญพัดลมลุกขึ้นมัน มันแจวหมดแล้วอ่ะแจวเป็นชั่วโมงอ่ะเมื่อก่อนมันไม่รู้จะร้องเพลงอะไรว่ะมันดึกแล้วบางทีอ่ะนี่อยู่กันยันเช้าก็มีนะบางทีกิจกรรมคณะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อน
เขาก็ให้อยู่เหรอคะ
ให้อยู่แต่คณะมันจะเป็นคณะบันเทิงที่ชอบแบบ
คณะบันเทิง
ชอบกิจกรรมอะมึงเข้าใจไหม
อ๋อชอบสุดๆต้องท
ชอบสุดๆแบบมีงานคือคณะทีก็จะทำหนังสั้นมาโชว์การทำ MV
ำ
ตุ๊ดก็เดินแบบ
แล้วเราเคยอยู่ในขบวนนั้นไหมเดินแบบไม่
โอ้ยมีสิ อ้าว โอ้ผู้ชายมันน้อยนี่กูเดินตรงนี้
อ๋อเหรอยังไงลองโชว์ได้ปะ
นี่ ฮะ
ลองโชว์ได้ปะ
ไม่ได้ แน่มึงไม่ต้องมาท้ายกูคึกๆโชว์มีแค่นี้นะคณะกูที่อยู่
ไปกันต่อ
ปะ
อ๋ออันนี้คือโดมกำลังซ่อมแซมอยู่
ใช่
อ๋อที่เขาบอกว่าลูกแม่โดมลูกแม่โดมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เรื่องมาโดมคือโดมเลย นี่ไปทางนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนี่คือทางออกท่าพระจันทร์เมื่อก่อน
อันนี้คือที่ที่ใช้ชีวิตอยู่ตอนเรียน
ใช่ลักษณะนี้เลยเป็นต้นไม้แล้วก็จะมีวางขายของตลาดนัดเป็น
อ่า
อย่างนี้เลยนี่เมื่อก่อนร้านน้องท่าพระจันทร์อยู่นี่
โอ้ยนี่ยังอยู่นี่ไง
อ้าวเฮ้ย อ๋อยังอยู่ร้านน้อง
ร้านน้องร้านน้อง
อ๋อนี่ไงเป็นแผ่นส่งแผ่นเสียงไปละเมื่อก่อนศิลปินก็ต้องมาเปิดอัลบั้มวางขายอะวันแรกเงี้ยก็ต้องตะเวนตามร้านดังๆก็จะมีร้านนี้ด้วย
มีร้านนี้ติด top
ใช่ต้องมาด้วย
แล้วเราก็จะมาซื้อแผ่นที่นี่
บางทีเราก็จะเห็นมีคนมาดูศิลปินในบางจังหวะที่เขา
บางทีแต่ไม่ได้มีมาโชว์ไม่ได้มีอะไรคือเหมือนวันมาแบบ feel เดินสาย
ใช่นี่คือป้ายแบบคลาสสิกเลย
OG มาก
OG OG ไม่รู้นะไม่รู้คนอื่นจำร้านอะไรแต่ว่าถ้าร้านกินน่ะจะเป็นร้านโรตีมัตตบะนี่ไง
อ๋อนี่ไงพี่โดสักหน่อยไหมสักหน่อยไหม
เห็นไหม เห็นไหม เอามัตตบะไก่ก็ได้ครับ
ซึ่งสมัยนี้ก็คือต้องมานั่งกินร้านนี้
อยู่ที่เดิม ใช่ครับเดี๋ยวนี้ในร้านยังเปิดอยู่ไหมครับเฮียให้นั่ง
เจ้าอื่นแผนกอื่นเข้าไปโรงพยาบาล
อ๋อวันนี้เลยวันนี้เลย ดีดีนี่ยังเปิดขาย
ปกติเขาขายอะไรมั่งคะ
ผมไม่เคยหยุด
ครับ
ขายทุกวัน
กี่ปีแล้วเฮียเจอเฮียก็2544อ่ะ
โอ้โห
จะเกือบร้อยแล้วเหรอครับเกือบร้อยผมยังลุ้นว่าอยู่ที่เดิมเปล่าโอ้ที่เดิมเป๊ะเลยเฮียข้างบนมีแอร์
นี่ในชั้น2 ห้องแอร์แล้วในข้างในนี้เป็นอะไรคะร้านอาหารหมดเลย
ใช่ ได้เดี๋ยวเดินได้ใช่
งั้นไปเดินไหมระหว่างรออย่ามาเอานะคะ
เดี๋ยวมาเอานะครับเฮียขอบคุณครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนนี่พรุ่งนี้ร้านเดิมหมดเฮ้ยมันยังมีป่าวะก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวเติมอ่ะ
ไปได้ยัง บุฟเฟ่เกี๊ยวอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย ใช่ไม่มีแล้วเหรอ
คือแต่ก่อนมาอยู่ตรงนี้เหรอคะ
คิดว่านะ
ไม่คุ้นอะไรเลยใช่ปะ <laughs> มันจบไปนานอะเนอะ
ที่กินบ่อยๆนะก็จะมีเนี่ยโรตีมัตตบะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวเติมไว้คือเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันจะมีเกี๊ยวกรอบให้เติมสนั่นเลย
เคยไปนั่งกินแต่เกี๊ยวเขาไหม
ไม่เคย คือคนเลวอย่างนั้นน่ะมึงก็จ่ายหน่อย เอ้ย เห็นป้ายปะ
เออนี่ไงก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวฟรี
เหลือแต่ป้าย
เหลือแต่ป้ายทิ้งแล้วเขาก็ไม่ถอดออกเนาะ
ไว้ให้ชม ยังอยู่ไหมครับร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวฟรีเลิกขายไปแล้วใช่ไหมฮะ
เป็นร้านค้ามาแล้วเนี่ย
เป็นร้านพระไปหมดแล้ว
อ๋อ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คือตอนนี้กลายเป็นแบบเป็นซอยสำหรับขายพระไปแล้ว
ใช่เยอะเลยเมื่อก่อนก็จะมีบ้างแต่ไม่ได้แบบไม่ได้เยอะขนาดนี้โอ้นี่เยอะมากจริงไปเลี้ยวขวากลับไป
มากลับไปเอาโรตีมัตตบะ
นี่คือการกลับมากินในรอบตั้งแต่
20 ปี
ต้องมี20 อะ
พยายามเลี่ยงที่จะไม่พูดว่า20
ประมาณ20เพราะว่าไม่ได้คืนถึงกลับมาก็ไม่ได้มากิน
จะพอค่ะ
เห
เหมือนเดิมไหม
มือนเดิม
ขอชิม
ความทรงจำมันย้อนมา
ร้องไห้
เดี๋ยวเพิ่งรีบโตกันนะคนนี้ดูอะ นี่เรียวโรตีมัตตบะ
อร่อย
อร่อยเหมือนเดิมครับเฮีย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
หน้าตาหลายๆร้านนี่เหมือนเดิมเลย
มีแต่เราที่เปลี่ยนไป
ใช่ เวลาความทรงจำมันย้อนมามันน้ำตามันจะไหล
เรามีกินอะไรพวกนี้ไหมข้างๆทาง
ก็จะเป็นร้านแบบนิดๆหน่อยๆเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนั่งร้านอื่นบ้างร้านไหนคนน้อยบางทีอะไรอย่างเงี้ยบางทีเที่ยงๆเลือกไม่ค่อยได้
ก็วนไปเรื่อยๆ
ใช่เนี่ยอย่างเนี้ยร้านน่าจะเดิมๆเยอะ
ด้วยบรรยากาศด้วยอะไรด้วยนะ
ใช่นี่จะเหลืองๆเงี้ยข้างในเนี่ย
มัน feel เหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะ
อะไร
หมูสะเต๊ะรสชาติอะ ความทรงจำ
ความทรงจำสมัยก่อนที่
อ่ะแล้ว
ไม่ได้เข้าเรียนแล้วก็
โอ้ไส้หลุดหมดเลย
เอาเฮียเอ้ยกูอุตส่าห์กำลังจะซึ้ง มึงเขี่ยถ้ามาตะบะแตกหมดเลย เดี๋ยวไปไหนต่อจะให้พาไปไหน
โรงอาหารในมอมั่ง
โอเค
ว่ายังมีร้านดั้งเดิมอยู่หรือเปล่า
อย่างที่บอกข้างในมันมีโรงอาหารใช้คำว่าโรงอาหารเดียวได้ป่าววะไม่รู้อ่ะกูเดินไปกินอันเดียวอ่ะ
คือริมน้ำใช่ไหม อ่ะริมน้ำ
คือริมน้ำมันเป็นโรงอาหารรัฐศาสตร์มั้งเราเรียกว่าโรงอาหารเศรษฐศาสตร์หรือโรงอาหารรัฐศาสตร์วะ
ยังจำทางไปได้อยู่ไหม
จำได้
ได้ทราบมาแล้ว <laughs> ว่ากิจกรรมสันทนาการอะไรมันคืออะไรก็รู้สึกว่าชื่นชม <laughs> อยากเห็นด้วยตาเนื้อสักครั้ง
โหมึงจะชอบมาก มึงชอบมากปีหนึ่งก็โชว์แบบ simple ง่ายๆปีสองเนี่ยเริ่มมีแบบลงอักขระลงอะไรให้มันปีสามเริ่มมี
น้อง request
prop เริ่มมีอะไรอย่างงี้มีไอเดียเล่าเรื่องมีอะไร
แปลว่ามันก็เป็นกิจกรรมที่เล่าต่อกันรุ่นสู่รุ่นนี้เลยไหม
รุ่นสู่รุ่นแล้วก็จะได้ดูที่รับน้องต่างจังหวัดที่เดียวเท่านั้น
เท่านั้น ที่ไม่มีอาจารย์
ที่ไม่มีอาจารย์ มันจะเป็นโชว์ที่ปลุกทุกคนขึ้นจากภวังค์ณวันนั้น
ใครง่วงๆอยู่
ใครง่วงๆอยู่ตาสว่าง
โอ้ย เป็นใครก็ตาสว่างแหละถ้าเดินออกมาอย่างนั้นอะ
ใช่ใช่ ใช่ กูนี่กูยืนนี่เลยกูเป็นแกนอย่างนี้เลย ใช่ใช่
อยากเห็นคนที่เล่นเป็นลูกคู่อะ
เปิดนี้ก่อนเปิด
แบบออกค่อยๆค่อยๆขึ้นมาเหรอ
นี้ก่อนใช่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 
ถ้าใครที่ทันรุ่นพี่เผือกได้ทันดูแบบโชว์สันทนาการนั้น
ครับ
ก็ลองคอมเมนต์มาดูจบแล้วนี่
แต่มันมีรุ่นน้องเป็นกลุ่มใหญ่มาขอสืบสาน
อ๋อขอเรียนวิชา
ขอดำรงซึ่งประเพณีนี้ไว้ต่อไปแต่ว่าหลายคนก็บอกว่ามันไม่ดีเท่าต้นฉบับละมัน
ก็ต้นฉบับมันกระตุกเลยอะ
ควา มน่ารักมันกำลังพอดีพอดีเข้าใจปะของเรามันยังมีความงานไอเดียมันยังมีความแบบกำลังดีโทมันไปถึงขนาดที่มีการจุดเทียนเป็นพิธีกรรมกูเดินแห่กันออกมาไอ้พวกเด็กปีหนึ่งบอกเฮียอะไรวะเนี่ยแม่ง พี่ขลังกว่าผูกข้อมืออีก สักพักเท่านั้นแหละพอมันรู้ว่าเป็นอะไรก็เรียบร้อย
ถ้าคิดถึงแบบ
เอ้ย นี่ไง
อ้าว ปิดหมดเลย เปิด1 กุมภา
เจอกันนะเขาบอก
อ่ะขออธิบายว่าวันที่พวกหนูไปดูโลถามร้านแล้วบอกว่าขายไปเรื่อยๆทุกวันแต่ปิดวัน
มันมีฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นด้วยแต่เนี่ยตอนนี้กูกำลังตอนนั้น
มีร้านไหนคุ้นบ้างไหม
ฝั่งเนี้ยมีแน่ๆเฮ้ยมีไฟเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยฝั่งนู้นมีไฟนะ เออมีไฟมีไฟ
นี่ไฟตู้กดน้ำไม่ใช่ร้าน
อ๋อ เออทำไมปิดอ่ะ
เฮ้ยพี่หมวยเป็นรุ่นพี่ที่คณะ
อ๋อนี่อ๋อ เขาเป็นดาราด้วยนี่ใช่ไหมคะ
ใช่พี่หมวยอลิสรา
เขาเหมือนกึ่งนักข่าวไหมคะ
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้มีร้านไหนที่เป็นแบบร้านคุ้นเคยบ้างไหม
ใช่ เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวร้านนี้กัน เคยกลับมากับรายการใต้โต๊ะตอนนั้นเคยถามร้านหนึ่งว่าเปิดตั้งแต่ปีไหนเขาก็ว่า
ประมาณ
ประมาณรุ่นที่อยู่ไอ้หน้าตาป้ายมันเปลี่ยนอยู่แล้วไง
ใช่มันก็ต้องปราบ
แม่งก็ซีดหมดแล้ว เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งหมายถึงว่า ฮิปโปเหรอ
เดี๋ยวโดนชมรมคนรักหมูเด้งเล่นนะคะ
ก็ใช่อะดินี่จะชี้เป้าให้มาถล่มกันอยู่เนี่ย
เส้นหมี่เย็นตาโฟต้มยำเคยเป็นไหมแบบเวลามาจดพร้อมคนอื่นต้องรีบเขียนอะ <laughs> จะได้ก่อนอะ <laughs> ไม่เป็นหรอ
ต้อง นี่ครับ
สั่งน้ำไหมกินน้ำไหมเอาน้ำไหมน้ำ
น้ำ
ร้านลุงกับป้า เย็นตาโฟต้มยำในราคา 40เยอะหนูว่าเยอะ
ให้เยอะไหม แต่ร้านไม่รู้ยังมีร้านไหนแบบ original ตั้งแต่ 2545 แถวนั้นน่ะเขาไม่ทำอย่างอื่นเลยเหรอ
<laughs> เขาเลิกไปแล้วล่ะ
ไม่รู้เลิกไปหรือยังอะดิ
น่าไม่ทำอย่างอื่นแล้ว แล้วมีไหมไม่เหมือนแบบสมัยเรียนความรักมหาลัยพาสาวกินข้าวโรงอาหารอะไรเงี้ยมีปะ
เอาจริงอยู่คณะมัน ไม่ได้มีแบบนั่นแบบก็แอบมองรุ่นพี่อะไรไปเรื่อยเปื่อยแบบรุ่นพี่น่ารักรุ่นพี่เชียร์ลีดเดอ
อ่า อืม
ร์อย่างเงี้ย เราก็จะว้าว เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราจะไปไหนต่อ
สยามสเต็กไงไปดูว่าเปิดไหม ห <laughs> รือปิดหมดเลยวันนี้ <laughs> ปิดทุกอย่าง
ชอบที่เรา survey แล้วด้วยใช่ไหมเนี่ย survey แล้วลุ้นสยามสเต็กอีกที่หนึ่งว่าจะเปิดหรือไม่
แต่เขาบอกว่าเจอกันนะ1 กุมภาแต่ตรงนี้มีร้านไหนคุ้นไหม
เหมือนวันนั้นนะถามตามสั่งแม่พิมพ์เนี่ยว่าอยู่มานานยังแม่ก็บอกว่า20 ปีเหมือนกัน
ตอนที่มากับพี่โบใช่ไหมคะมาใต้โต๊ะ
แต่ก็จำแม่ไม่ได้ขนาดนั้นนะอันนี้สารภาพแต่คิดว่า คุ้นๆเฉยๆอ่ะ
จริงๆแม่ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า20 ปีหรือเปล่า
ใช่ เผลอๆแม่ไม่ถึงแต่แม่อไปก่อน
แม่อ๋อใกล้ใกล้ใกล้
feel เนี้ยแม่ตอบประมาณอย่างเงี้ย ก็เลยเอ๊ะถึงจริงป่ะแม่อ่ะไป
เก็บจานกันต่อ
หาสยามสเต็กกัน
พี่เผือกจำได้ไหมอยู่ร่องไหน
เมื่อก่อนอยู่ข้างคณะกูเลย
อ้าวเปิดนี่
อ่ะ เรียบร้อย
เพิ่งเปิดเมื่อกี้
พอเราลุกปุ๊บเปิดปั๊บเลยลุกปั๊บปั๊บเปิดปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยนี่ไงเบอร์เกอร์อย่างงี้ปะใช่ปะ
เบอร์เกอร์ต้องใช่เลยคลาสสิกนี่ไง
อุ้ย36 บาทเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
บะหมี่ผัดแฮมไข่นุ่ม
เอาขนมปังกระเทียมด้วยค่ะสมัยเรียนกินอะไร
มาม่าอยู่แล้วค่ะ
นอกจากมาม่ามีอย่างอื่นอีกไหมเมนูอื่น
มาม่าค่ะ ทีมเสียงของเราได้เจอจุดที่ดีที่สุดนะครับของการทำรายการคือมันต้องยืนตรงนั้น
แล้วตากแดด
นะครับคุณรุ้งบอกว่าตรงนี้คือเสียงดีที่สุดแล้วถ้ามีจี่เล็กน้อยเนี่ยต้องขออภัยเพราะว่ามันบอกว่านอกจากนี้คือเพลงวงเคลียร์จะกลับมาอีกแล้ว
คำยินดี
คำยินดีจะกลับมาตรงนี้ดีแล้ว เท่าที่เดินมาล่มๆไม่มีเลยเหรอล่มๆไม่มีเลยเหรอ
อ่ะถ้าขยับมาตรงนี้มันจะเป็นอะไร
ได้ยินเสียงจี่แต่ตรงนี้จี่ไหม โอเคโอเค เอาไงเรารีบสรุปรีบอะไรเราก็ไม่งั้นลุงเป็นลมนะ โอ้โหยืนล้มตรงนั้นเลยอ่ะอ้าวเอ้ยก็ได้นี่หว่า ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
อ่ะ ตรงนี้ช็อตปะ
โอ้ยไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอนี่อะไรนี่เป็นอะไรนี่ไปกลับเลยเหรอ วิทยุมาเลยเครื่องก็ดันเซนซิทีฟซะด้วยตรงนี้นะ
แล้วมึงถอดรองเท้า
กางร่มให้ลุงหน่อย
เออเอาถุงเอาถุงเอาถุง
เอา ถุงไม่ได้ถุงไม่ได้กันอะไรเลยถุงพลาสติกอ่ะ ได้หมอถุงคลุมหัวไว้
เอา
โอเคถ้าอย่างนี้โอเค ที่ชอบ เวลาเห็นเพื่อนร่วมงานลำบากเนี่ยแม่งชอบนักอ่ะ
หนูไปหาข้อมูลมาแล้ว จริงๆอ่ะวันนี้มันเปิดเทอมแต่ก่ทมขอความร่วมมือให้
แต
อ๋อ work from home
เพราะฝุ่นมันเยอะ
ฝุ่นมันเยอะ
แล้วเรามาทำอะไรกันเนี่ย
โอ้โห ไม่น่ากูแสบคออยู่เนี่ย เขาขอความร่วมมือ
แล้วมีแต่เราที่ไม่ให้ความร่วมมือ
วันนี้แดงเลยมึงยังแค่ฝุ่นไอ้ลุงบอก พวกมึงยังแค่ฝุ่น ดูกูนี่เนี่ยดู
ก็โดนเส้นนะ
รสชาติเหมือนเดิมคลาสสิก
เหมือนเดิมเป๊ะ มีกีฬามหาลัยไหมไม่แบบ
เมื่อก่อนมันมีเฟรชชี่เกมปีหนึ่งมันต้องลงแข่ง
คือเจอกันเองในมอไม่ได้แบบไปเจอ
ในมอ
มออื่นใช่ไหมคะ
เราก็นักบอลโรงเรียนเก่าโอ้โหสาวกรี๊ดเล่นบอลที่นี่สาวกรี๊ด
หรอ
เพราะว่าผู้ชายมันน้อยหนึ่งแล้วยิ่งจะเตะบอลเป็นนักบอลเก่า
อืม
อยู่มัธยมนี่คุณเป็นตัวบ๊วยเลยตัวห่วยพอมานี่นี่เฉิดฉายเป็นแบบ ว้าย เพื่อนกรี๊ดเวลาเล่นบอลมีความสุขมากเป็นลีดก็ต้องเต้น
อืม อ๋อเหรอพี่บอกเป็นปะ
บอลก็ต้องแข่งเป็นอยู่ช่วงแรกๆช่วงแรกๆอ่ะแชร์วับวับวับแชร์วับแชร์วับวับวับแชร์วับมาสิเว
เป็นลีดด้วยเหรอ เพลง
มาสิเวยธรรมศาสตร์
เพลงนี้เหรอ
เอาเร็วปิดยังหรือจะเราไปปิดใต้ถุนคณะ
ปิดเลยก็ได้ครับ
ปิดตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคถือว่าวันนี้ได้มาลำลึกอดีตใช้ชีวิตอยู่ที่นี่3 ปีนะปี2ปี3ปี4นานนานกว่ารังสิตอีกถ้าถามผูกพันที่นี่มากกว่ารังสิต
ชี ชีวิต มันกิจกรรมมันเยอะใช่ไหม
ใช่ก็คือประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาอยู่แล้ว
เป็นลีดไปแล้วเป็นมาหมดแล้ว
ใช่
นอกจากเป็นลีดจะเป็นลมนะ
นี่ชอบ เอาจากเป็นลีไอ้ตัวนู้นเป็นลมเอาสรุปเนี่ยชอบอ่ะชอบไม่ไหวเหรอไม่ไหวเหรอเอาเร็วผมบอกมึงก็รีบสรุปมึงจะขำเนี่ย
พี่บอกสรุปดิ
เอาไม่กูสรุปของกูพักกูแล้ววันนี้ในฐานะที่มาเดินตามแล้วก็เป็นคนออกไอเดียพากูมาเจออดีตเนี่ยแล้วก็
ชีวิตพี่เผือกมันเหมือนกันนะสมัยเรียน
ถือว่ามันนะ
มัน
ถือว่าตอนคณะนี้ถือว่าได้ทำอะไรเยอะดีทำให้แบบกล้าเจอกล้องแล้วไม่เขิน
อืม
ถือไมค์ตอนเป็นดีเจแล้วไม่เขิน
แต่สนุกสนุกสนุกโอเคถ้าเทปหน้าไป
เนี่ย
survey อะไรก็รอติดตามนะคะ
เดี๋ยวจะไปดูสมัยเจนเนี่ยเป็นนักบาสบ้างว่าสมัยที่เขาเท่ๆหล่อๆเฟี้ยวๆแล้วก็
ถ้าไปมัธยมนะนั่นน่ะ
แล้วก็มีแบบสาวโรงเรียนอื่นมาติดเนี่ยเป็นยังไง
โอ้โหทีนี้สรุปยาวเชียว
วันนี้ขอบคุณลุงด้วยที่ทุ่มเทเพื่อเรานะครับ ต้องไขว้ขาด้วยเหรอ ส่งตัวไม่อยู่แล้วโอเคปิดรายการลุงไปโอเคเดี๋ยวเราปิดด้วยเพลงจากสถานีวิทยุท้องถิ่นตรงนี้ฮะ ไหนมันเป็นเพลงยังไงฟังนี้ มันมีจีจีซาซาซาเองไม่ได้คุณภาพเสียงอย่างนี้ถือว่าไม่ได้เลยไม่ผ่านมาตรฐานของลุง
เออลองยืนลองยืน test
ไหนไหนตรงไหนลุงตรงไหนเดี๋ยวกูจะหาในร่มให้ได้เลยลุง
เออเอา
แม่งมีตีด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 อะไรไม่รู้ด้วยอ๋อเหรอ อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร โอ้นี่เพลงเลย
อะไรอะเพลงอะไรอะ
อันนี้เพลงเลย
เต้น <laughs> มันดังจะเต้นได้เลยเหรอเออเพลงสตริงด้วย
โอ้ย เพลงสตริง ไม่ใช่ใช้คำว่าเพลงสตริง
โอเคค่ะ
บอกได้เฮียตอนหลังเดี๋ยวมึงจะเอาทรายใช่ไหมได้